มาตรการเชื่อว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยได้เป็นอย่างดี มาดูเรื่องของกิจกรรมทหารกันบ้างค่ะยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยอย่างต่อเนื่อง ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ที่ สิบสาม ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พันโทสงบสุรินทราช ผู้บังคับกองพันทหารราบ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พาพลทหารวีรศักดิ์ผูกจันอัด ซึ่งเป็นทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวค่ะ พร้อมทั้งนำถุงยังชีพของกองทัพบก สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ไปมอบให้กับครอบครัวของพลทหารวีรศักดิ์ สอบถามปัญหาข้อขัดข้องของครอบครัว เพื่อที่ทางหน่วยจะได้ดูแลให้ความช่วยเหลือ ให้ครอบครัวได้ผ่อนคลายความกังวลใจ ในช่วงที่พลทหารวีรศักดิ์อยู่ในช่วงของการฝึก